เล่ามาว่าตอนนี้อายุ สามสิบ ปีเพิ่งแต่งงานมา สอง ปีเท่านั้นเองยังไม่มีบุตรด้วย ตอนนี้เราสองคนแทบไม่มีกิจกรรมทางเพศกันเลย ต่างกับตอนที่คบกันเป็นแฟนนะคะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเขาอยากนอนด้วยเขาก็แค่สอดใส่อวัยวะเข้าเลย
อืม
โดยไม่มีการเล้าโลมก่อน
โอ้
เป็นอย่างนี้มาเกือบปีแล้ว
ครับ
กิจกรรมทางเพศของเราก็เลยเหลือไม่เกิน สิบ ครั้งต่อปี
อืม
สาเหตุน่าจะมาจากอะไรคะ และจะมีวิธีแก้อย่างไร เพราะชีวิตครอบครัวไม่มีรสชาติเลย แล้วก็ที่สำคัญดิฉันผู้ถามเนี่ยนะคะ เป็นคนมีน้ำหล่อลื่นน้อยมาก เวลาที่สามีสอดอวัยวะเข้าไปจะเจ็บ และเกิดอาการต่อต้านไม่อยากให้เขาสอดใส่ มีวิธีไหนไหมคะ จะทำให้เจ็บน้อยลง
กรณีนี้เนี่ยครับผมมีคำแนะนำก็คือว่า สำหรับผมนะฮะคิดว่าสื่อสารให้เข้าใจ เล้าโลมให้ลื่นไหล สุขเสียวสมใจจะตามมาฮะ ต้องขอนี้อธิบายเป็นเป็นท่อนต้องเป็นท่อน
ครับเอา สื่อสารให้เข้าใจก่อนเป็นยังไงครับ
สื่อสารยังไงกันคะ
สื่อสารให้เข้าใจผมคิดว่าควรจะมีการพูดคุยกัน
อืม
เช่นคุณผู้หญิงเนี่ยฮะอาจจะบอกได้เลยว่าเออเนื่องจากว่าฉันน้ำหล่อลื่นน้อยนะ
อือฮึ
ฉันจะเจ็บต้องหาวิธีแก้ตรงนี้ก่อนฉันยังรักคุณอยู่นะ
ทำไม
ไม่ใช่ว่าคุณเองเสื่อมหรือไม่เก่ง
ฟังคล้ายผู้ชายเปลี่ยนไปอะค่ะ คล้ายๆตอนเป็นแฟนความสัมพันธ์มันก็ไปด้วยดีแต่ทำไมพอแต่งงานแล้วมันตัดตอน
ครับ
ความรักมันสั้นลงจังเลยคะมาถึงปุ๊บก็
ทีนี้ มันอาจจะเป็นได้จากว่าตัวคุณผู้ชายเนี่ยฮะพอเห็นท่าทีตอบรับที่เหมือนกับเจ็บนะฮะด้วยความรักเราก็ไม่อยากทำให้คนอื่นเจ็บเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าการคุยเนี่ยน่าจะดี แต่ว่าแทนที่จะคุยโดยที่ไปบอกว่าทำไมคุณไม่ยุ่งกับฉัน อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการให้เป็น you message ก็คือเหมือนกับต่อว่าอีกฝ่ายแต่ถ้าบอกเป็น I message คือบอกด้วยตัวเราว่าเราเองมีปัญหาที่ตัวเรานะ
อืม
เราจะมีปัญหาเรื่องเจ็บเรื่องหล่อลื่นน้อยผู้ชายก็จะรับฟังมากขึ้น
อืม
แล้วก็บอกว่าจริงๆความต้องการของเราคืออะไร
อืม
เช่นเนี่ยให้อย่างประเด็นที่เขาบอกว่าพอมาถึงแล้วเล้าโลมเลยเนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่าการเล้าโลมให้ลื่นไหลเนี่ยจะช่วย ก็คือถ้ามีการเล้าโลมมีการปลุกอารมณ์ทางเพศสิ่งเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นให้เพศหญิง มีการหลั่งของน้ำหล่อลื่นได้ดีขึ้นแล้วก็ได้มากขึ้นฉะนั้นสื่อสารไปเลยว่าก่อนที่คุณจะมีเพศสัมพันธ์กับฉันกรุณาอย่าบุกจู่โจมฉันไม่ชอบฉันชอบแบบลบนุ่มนวล ก็บอกก่อนขอให้มีการกอดสัมผัส มีการเตรียมความพร้อมหรือเตรียมอารมณ์กันก่อน ก็จะช่วยถ้าทำอย่างนี้ได้ผมเชื่อว่านะครับพอมีการคุยกัน มีการเล้าโลมกัน รวมทั้งอาจจะใช้วิธีอื่นในการช่วยด้วย เช่นอาจจะเป็นเรื่องของการใช้พวกสารหล่อลื่น เข้ามาช่วย
ครับ
ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยฮะคราวนี้ก็จะสุขเสียวสมใจแล้วครับ
อ๋อ
ก็จะถึงบรรลุได้
เดี๋ยวสำหรับบางคำถามนะคะ เราก็จะหาคำตอบจากหลายๆคุณหมอเพื่อช่วยให้ได้ความกระจ่างมากขึ้นคำถามนี้ต้องฝากไปถามคุณหมอสูต่อนะคะ ว่าถ้ามีน้ำหล่อลื่นน้อยสำหรับคุณผู้หญิงมีทางแก้ไขไหมและจะช่วยได้อย่างไรบ้างชีวิตรักจะได้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปชม วี ที อาร์ จากคุณหมอสูกันเลยค่ะ
ฉะนั้นกรณีที่มีน้ำหล่อลื่นน้อยเนี่ยมันมีปัจจัยหลายประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือกระตุ้นไม่ยังไม่เหมาะสมนะคะ ใช้เวลาอาจจะน้อยไปหรือท่วงท่าที่คุณผู้หญิงไม่ชอบนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือสุขภาพร่างกายและจิตใจของคุณผู้หญิง ว่าเขาพร้อมไหมนะคะกรณีที่มีความเครียดหรือสุขภาพกายไม่ค่อยแข็งแรงอันนี้ก็จะน้ำหล่อลื่นออกไม่ดีนะคะ ก็อีกอันหนึ่งก็คืออุณหภูมิ อุณหภูมิที่ทำให้น้ำหล่อลื่นออกมาเยอะก็คืออากาศร้อนๆนะคะถ้าอุณหภูมิหนาวเกินไปนี่อาจจะทำให้ตรงนี้ออกมาน้อยได้วิธีแก้ไขง่ายที่สุดก็คือใช้น้ำน้ำหล่อลื่นเทียมช่วยถ้าสมมติว่าไม่สามารถจะหาสาเหตุที่แท้จริงได้